สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ NM นะครับวันนี้ก็เราจะมาสอนวิธีการ cover เอ่อ mod FNF นั่นเองอ่ามา สิ่งที่เราต้องมีก่อนหนึ่งคือตัวโน้ตของเพลงนั้นๆเอ่อเพลงยกตัวอย่างเช่นเอ่อ Hungry ของวิตตี้อะไรเงี้ยก็ไปหาโหลดมาก่อนนะครับตาม Google อะไรอย่างงี้อ่า search ให้ดู ตัวอย่างก็จะเป็นอ่าเรา search ว่าอ่าเอาเนี่ยเนี่ยเราต้อง search ว่าอ่าเราต้องเรา search นี่ก่อนปุ๊บ Nightmare Mod FNF MIDI อ่าจากนั้นเราก็หา หาเอามันเขาอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้มันจะมีคำว่า MIDI อยู่อ่าเราก็กดเข้าไป แล้วก็กดโหลดมาปุ๊บอ่ะหลังจากเรากดโหลดมาปุ๊บ เราได้ไฟล์หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้นะ แบบนี้แบบนี้อ่าอ่าผมเอาอะไรดี เอาอันนี้ก็ได้ Hungry อะได้ไหมอย่างที่สองที่เราต้องมีคือเสียงของเราเองอ่าเสียงเสียงของเรา ก็เช่นดาดีดูเรอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องมีก่อนเราต้องหามาเอ่อโดยการใช้แอปที่มีชื่อว่าไอแอปเนี้ยมันเรียกว่าอะไรไม่รู้เราต้องเราต้องอัดเสียงเข้าไปอ่าอ่าผมยกตัวอย่างให้ดูดาเดดูอ่ะอะไรเงี้ยก็ได้แล้วอ่ะเราลองฟังดูดาเดดูอ่ะเราได้แล้วจากนั้นก็ปรับแต่งปุ๊บกดตรงนี้หนึ่งปุ๊บกดตรงนี้อีกหนึ่งแล้วกดตรงนี้อ่าปุ๊บน่ะเราจะได้แล้วเราตัดหน่อยให้เสียงมันไม่มีเสียงเข้าปึ๊บอ่าถ้าเรารู้สึกว่ามันเสียงมันเบาเราก็เพิ่มเสียงให้ให้มันโดยการใช้เอฟเฟกต์นี่จากนั้นก็กดเพิ่มไปปุ๊บอ่ากดเพิ่มไปง่ายๆถ้าเราเข้าใจปุ๊บอ่ะเราลองฟังใหม่ว่าเสียงมันดังพอหรือยังอะไรอย่างนี้อา A เออเริ่ม E แล้วนะ U เริ่มเริ่ม E เริ่ม E อ่าดังแล้ว จากนั้นกดไฟล์ แล้วก็กด export กด เอ็ม พี สาม แต่ก็ตั้งชื่อว่า แล้วแต่คุณเลย อ่าผมเป็น เอ็น เอ็ม Voice ตัวอย่างนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ปนกับอันหลัก โอเค อ่า หลังจากนั้นเราได้มาปุ๊บ เราก็เข้าแอป เอฟ แอล Studio ปุ๊บ จากนั้นก็นำเสียงของตัวเอง เสียงเสียงเราอยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่ได้แล้วปุ๊บเอามาใส่ จากนั้นก็ปรับแต่งอะไรนิดหน่อย ขอปรับแต่งก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ R R E A U อ่ะ เราได้เสียงมาแล้ว จากนั้นก็ จากนั้นก็ ก็อะไรวะลืม อ๋อ นี่ ไป export เอ็ม พี สาม ปุ๊บ จากนั้นก็มาแทน เอ็น เอ็ม ตัวอย่าง บันทึก ใช่ ฉันต้องการ อ่า เดี๋ยวก็ลากมา อ่ะ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่า ไอ้แบบนี้มันแยกกันอยู่ใช่ไหม มันแยกกันอยู่ แต่เราอยากให้มันเชื่อมกัน อ่า เราก็ต้องทำปุ๊บ แล้วก็เชื่อมไปเรื่อย เอาสักประมาณ สี่ กี่ชุดดีวะ สิบสองชุดอะ ตอนนี้เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า น้อยๆอ่ะ น้อยๆละ เพราะว่าทำแค่ตัวอย่างเฉยอะ หลังจากเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็กดไฟล์เหมือนเดิม กด export กด เอ็ม พี สาม กันก็ไปเหมือนเดิมเลย ไป เอ็น เอ็ม Voice ตัวอย่าง กดบันทึก กด yes กด start แล้วเราก็รอ ปุ๊บ ลบไป ลบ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  ปุ๊บปุ๊บ เราก็นำเสียงของเราที่เราอัดไว้ในแอปนั้นมาใส่ ปึ๊บ แบบนี้ อ่า E E อ่าหลังจากที่เราต่อปุ๊บมันจะได้แบบนี้ เชื่อมมันเลยมันจะเชื่อมกันอ่าจากนั้นใครที่ทำไม่ได้ก็ทำใหม่ เชื่อมมันใหม่แล้วก็ export ใหม่อ่าทำใหม่หมด หลังจากที่เราได้แบบนี้ปุ๊บเรากดตรงนี้นะ ซ้ายมุมบนปุ๊บกดไปแล้วกดกด E ไอตัว P นำหน้าเนี่ยกดไป R รอ จากนั้นมันจะขึ้นแถบแบบนี้ นี่แบบนี้เลย จากนั้นเรียง เรียงเรียงมัน เอ่อตั้งแต่ แล้วแต่ตามใจคุณเลยตามใจคุณเลยลองปรับตรงนี้อ่ะปรับตรงนี้นี้ลดลงอ่าตามใจคุณเลยว่าอยากให้มันต่ำสูงอะไรแค่ไหน แต่ผมแนะนำให้ตรงเป็นประมาณอ่ะสมมติมันเริ่ม สี่ ห้า เราลดไปหนึ่งให้มันเหลือ สี่ สี่ อย่างผมเริ่ม สี่ สี่ อย่างเงี้ยผมก็เริ่มเริ่มไปนับ สี่ สาม อ่ะอะไรอย่างงี้ แล้วแต่ใจคุณเลยไปเรื่อยเรื่อยไล่ไปเรื่อยเรื่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บไปเรื่อยเรื่อย
U U U A E
เสียงมันจะแบบแหว่งๆหน่อยเพราะว่าเสียงมันสูงเนาะมันไม่ได้เสียงนี่หลังจากที่ได้แบบนี้ปุ๊บสิ่งโปรแกรมที่สามที่เราต้องมีคือ โอ บี เอส อ่าอ่าจากนั้นหลังจากที่เรามี โอ บี เอส ปุ๊บอะเรากดถ่ายปุ๊บแล้วก็อัดอัดหน้าจอจากนั้นก็กด play
A
ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสุดนี่ปุ๊บแล้วก็กดหยุดคลิปแล้วก็หยุดคลิปจากนั้นก็อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยขออัดหน้าจอนะครับผมโชคดีเจอกันทีนะครับอ่าหลังจากที่อัดเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นก็กดปิดปุ๊บหลังจากอัดเสร็จปุ๊บเราก็นำไฟล์ เอ็ม พี สี่ เนี่ยไอไฟล์ที่เราเอ่ออัดคลิปเนี่ยไปแปลงเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ในเว็บมีอยู่นะพิมพ์ว่าเอ่อ เอ็ม พี สี่ to เอ็ม พี สาม ก็จะมีหน้าต่างเว็บขึ้นมาแบบนี้เราก็เอาไฟล์ที่เราอัดไอตัวเสียงเมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้วก็แปลงมาเป็น เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้จากนั้นนำนำนำเสียงของเราเสียงของเรามาอ่าของผมอัดเสร็จแล้วอ่ะบีบบีบปุ๊บอ่ะนี่เสียงผม
A E U A I E U A
เสียงจะไล่ๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
I U A
อ่าหลังจากได้ปุ๊บจากนั้นจำข้อแรกได้ไหมให้นำตัวโน้ตมาโดยการเปิดไปที่ไฟล์กด Open จากนั้นก็หาไฟล์หน้าตานี้ไม่ก็แบบนี้มาเอาผมเอา Hungry อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วจากนั้นลองฟังดู จากนั้น เอ่อ มันมันได้สอง สองแบบ คือจะสร้างนี้ก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ไม่ต้องสร้างเลยก็ได้ แต่ถ้าอยากสร้างอ่ะ มันดูแบบมือ professional กว่า มันดูแบบเยอะ ใช่ แต่เราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการเรียบง่าย กด double click เข้าไป กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงรูปบวก จากนั้นให้กด Fruity Sensor อะไรเนี่ยสักอย่างอะไรอ่านไม่ออก จากนั้นกดไฟล์ แล้วก็ลากเสียงของตัวเองเข้าไปในนี้ เนี่ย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  ปึ๊บ ตรงนี้มันแล้วแต่คนนะ ให้ปรับ ให้ปรับมาได้ช่องประมาณนี้แยกช่องแบบเสียงแต่ช่องเลยอะแต่ละคนอาจจะแบบ high สูง high ต่ำ low ต่ำ low สูงอะไรเงี้ยแล้วแต่ด้วย อย่างผมแบบนี้ perfect แล้วก็ อ่า ก็แล้วแต่ จากนั้น ตรงนี้ ให้เลือกเป็นใครก็ได้ อย่างผมจะเลือกเป็น MIDI อย่างนี้ ผมก็เลือกตัว MIDI แล้วก็กดตรงสี่เหลี่ยม แล้วก็คุม แล้วกด Ctrl C จากนั้นแล้วกดไปที่ชื่อไฟล์ของคุณ อย่างผมเป็น เอ็น เอ็ม Voice แก้ ก็กดไป ไอ้ตรงนี้กดลบก่อนนะ กด delete อ่ะ จากนั้นกด Ctrl V จากนั้นก็ซูมเข้าไป เชื่อมให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะได้เสียงสุดไพเราะออกมา
U A U I U I E U E U E U E A
เห็นปะได้แล้ว
U A U I U I U A U I U I U E U
อ่ะ ถ้าอยากเพิ่มเสียงไปอีก อ่ะ ก็กดไปอีกเป็น เอาเสียงใครดี
U A U I U I U I U A E A U I U I U
อ่ะ เสียงนี้ อ่ะ เสียงตัวเล็กไม่รู้
E U I U I U E A U I U
ปึ๊บ อ่ะ ลองฟังดู
U A U I U I E U E U E U E A U A U I U I U A U I U I U E U U A U I U I U I U
อ่ะ เนี่ย เราก็ได้แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เลย เสร็จแล้ ว จากนั้น ก็ไปโหลดไฟล์
A E A U I U I U
ไอแบบคาราโอเกะมานะ อ่ะ โหลดมาแล้ว จากนั้นก็ปรับแก้ไฟล์ตัวโน้ตให้มันเท่ากัน
Freaky on a Friday.
อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
Getting freaky on a Friday night yet.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามามาตรงนี้
Friday night yet.
ถ้าติดตั้งก็ต้อง ได้แล้วนะจบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วจบแล้วจบแล้ว ง่ายเข้าใจ นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม ไลฟ์ทุกวันนะไลฟ์ทุกวันโชคดีนะครับ อย่าลืมไปฟังกันนอนนะครับใครที่ไม่สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือไม่ว่าย้อนกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับผมอ่า โชคดีครับ